กองทุนรวมหุ้นให้อัตราผลตอบแทนมากกว่า 50% เป็นอัตราผลตอบแทนที่เราจะได้รับจริงๆ หรือว่าเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา แล้วเราจะต้องเลือกยังไง จะต้องดูอะไรบ้าง เดี๋ยวมาหาคำตอบกันในคลิปนี้ครับ ซึ่งหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับเราก็ยังพูดถึงในเรื่องของกองทุนรวมเนี่ยแหละนะครับไล่มาตั้งแต่กองทุนรวมความเสี่ยงเลเวลที่1 2 3 4 5 ส่วนคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของกองทุนที่กระเถิบความเสี่ยงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็คือเรื่องของกองทุนรวมหุ้นหรือว่ากองทุนรวมตราสารหนี้นั่นเองนะครับเมื่อเขาเริ่มเสี่ยงสูงขึ้นนะครับสิ่งที่แลกมาก็คือเรื่องของอัตราผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงขึ้นซึ่งหากใครนะฮะอ่านบทความเกี่ยวกับกองทุนรวมนะครับหรือว่าศึกษาเรื่องของกองทุนรวมเนี่ยโดยปกตินะครับกองทุนรวมเนี่ยเราก็มักจะคาดหวังอัตราผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 5% แม็กซ์สุดก็น่าจะประมาณ 10% เนาะนะครับแต่ว่าหลังจากที่ผมไปแท็กดูกองทุนรวมหุ้นนะครับหลายหลายกองให้อัตราผลตอบแทนเนี่ยมากกว่า 50% พีคสุดอยู่ที่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเฮ้ยมันก็ดูขัดจากที่เราอ่านมาถูกไหมนะครับดังนั้นคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันนะครับว่ากองทุนหุ้นที่ให้อัตราผลตอบแทนสูงๆเนี่ยนะครับมันน่าสนใจยังไงนะครับแล้วมันเหมาะที่จะลงทุนหรือเปล่านะครับมันเป็นอัตราผลตอบแทนที่เราจะได้รับจริงๆหรือว่าเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาไปดูกันครับลองมาดูกันนะครับสำหรับกองทุนหุ้นนะครับหรือว่ากองทุนรวมตราสารหนี้ว่ากองไหนให้อัตราผลตอบแทนมากกว่า 50% กันบ้างซึ่งตัวนี้นะครับผมก็ใส่เงื่อนไขทำการสกรีนมาเรียบร้อยแล้วผ่านตัวฟังก์ชัน Fund Screener ของตัวโปรแกรม eFin Stock Pickup ซึ่งตัวโปรแกรมนี้นะครับจริงๆสามารถเอาไปวิเคราะห์หุ้นได้ด้วยเนาะแต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาดูกันเนี่ยเป็น part ของตัวกองทุนซึ่งเงื่อนไขนะครับที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหลักๆผมก็พยายามจะใส่เงื่อนไขแบบที่ทุกคนเอาไปใช้ได้นะครับเอาไปประยุกต์ใช้เลือกกองทุนในแบบของตัวคุณเองได้ก็คือเงื่อนไขแรกเลยผมเลือกกองทุนที่อยู่ในระดับความเสี่ยงแบบที่เรายอมรับได้เนาะหรือวันนี้ผมใส่เป็นกองทุนที่อยู่ในตัว risk level ระดับที่6นะครับหรือว่ากองทุนหุ้นที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้ลำดับที่2นะครับสิ่งที่ผมอยากใส่เข้าไปเนี่ยก็คือในเรื่องของ return หรือว่าอัตราผลตอบแทนนะครับก็ ตัว return ตัวนี้นะครับผมจะใส่แบบ1ปี3ปี5ปีนะครับเดี๋ยวเราลองไปเช็ค condition กันก่อนก็ถ้าจากข้อมูลตอนนี้นะครับก็ตัว risk level นะครับระดับที่6นะครับแล้วก็ return เนี่ย1ปีเนี่ยมากกว่า0นะครับ3ปีมากกว่า0 5ปีมากกว่า0นะครับผมก็ทำการสกรีนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับติดกองทุนหุ้นทั้งหมดนะครับที่เข้าเงื่อนไขของผมเนี่ย617กองทุนซึ่งเงื่อนไขตรงนี้นะครับ1คือต้องเป็นกองทุนเปิดเนาะนะครับที่เราสามารถเข้าไปซื้อขายได้เรื่อยๆนะครับสามารถ DCA ได้อันนี้ก็คือเงื่อนไขแรกนะครับเงื่อนไขที่2คือลองมาดูในเรื่องของ Return หรือว่าอัตราผลตอบแทนนะครับในรอบ1ปีที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็คือนี่เลย กองแรกเลยนะครับ Principal นะครับกองแรกให้อัตราผลตอบแทน1ปีอยู่ที่ 1.51% กองที่ 2 เป็น Principal เหมือนกันนะครับกองที่ 3 เป็น ASP นะครับแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าจากข้อมูลที่เราเห็นณตอนนี้นะครับคือแบบ Return 1 ปีนะอันนี้ผมเลือก Ranking แบบ Return 1 ปีคือไล่มาตั้งแต่อัตราผลตอบแทนที่ 77% 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่ามีหลายหลายกองเลยนะครับแล้วก็ไล่ลงมาตามลำดับ 40 30 นะครับเนี่ยฮะไล่ลงมาเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งทีนี้นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนต้นคลิปเนาะว่าเฮ้ยแล้วกองทุนเหล่านี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะให้อัตราผลตอบแทนเราแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับหรือว่ามันเป็นแค่อัตราผลตอบแทนที่เหมือนจูงใจเรานะครับทำให้เราโดดเข้ามาลงทุนเฮ้ยแล้วเราจะเสี่ยงสูงหรือเปล่านะฮะเราจะขาดทุนหรือเปล่านะครับซึ่งอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนดูเนี่ย นะครับก็คือในเรื่องของตัว return เฉลี่ย หรือว่าอัตราผลตอบแทนย้อนหลังนะฮะเพราะ จากที่ผมพูดไปใน part ของการลงทุนหลายๆคลิปเนี่ยนะครับก็คือ1คือเวลาที่เรามาลงทุนในกองทุนเนี่ยคือเราเชื่อว่ามีผู้จัดการกองทุนนะครับมีคนมีความรู้ความสามารถมากกว่าเรามาช่วยจัดการให้ได้เนาะนะครับ2คือสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการลงทุนที่แบบ ลงทุนระยะยาวนิดนึงนะครับวางแผนให้มันตรงตามเป้าการใช้เงินของเราบางคนอาจจะวาง1ปีถึง3ปีเงินก้อนนี้นะครับเผื่อจะไปซื้อรถ เงินก้อนนี้นะฮะ5ปีถึง7ปีนะครับเงินก้อนถัดไปเนี่ยเราอาจจะเอาไว้ส่งลูกเรียนนะครับหรือว่าเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งการลงทุนนะครับการลงทุนในหุ้นเนี่ย เราเป็นแค่เหมือนตัวช่วยนะครับต่อยอดเงินของเรานะครับทำให้เงินเก็บของเรา ไม่โดนเงินเฟ้อกินหมดนะครับรวมถึงต่อยอดงอกเงยมากขึ้นเนาะนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยหลักๆเป้าหมายของการลงทุนเนี่ยนะครับก็คือโอเคเราคาดหวังอัตราผลตอบแทนแต่เราก็ต้องการให้มันไม่ได้เหวี่ยงมากเกินไปสวิงมากเกินไปนะครับให้มันยังตรงตามแผนการใช้เงินของเราอยู่นะครับดังนั้นแล้วสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับอันดับแรกเลยคือนอกเหนือจากอัตราผลตอบแทนที่เราดูว่ามันหวือหวาเนี่ยคือ return 1ปี 70% 50% อันนี้คือแบบ1ปีเท่านั้นแต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับก็คือดูอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยเพราะเราลงทุนตามแผนถูกไหมนะครับเราไม่ได้ต้องการปีนี้แบบ 50% 60% หวือหวาเลยแต่พอปีหน้าลบไปอีก 80% ลบไปอีก 70% ปีต่อไปลบอีก 20% แบบนี้เราไม่อยากได้คือสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยคือเราอยากได้อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยที่ดี เพื่อให้เงินของเราเนี่ยงอกเงยแล้วสอดคล้องกับเป้าหมายการเงินที่เราวางเอาไว้นะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูนอกเหนือจากอัตราผลตอบแทนที่แบบหวือหวาเปี้ยงปีหนึ่ง คืออัตราผลตอบแทนเฉลี่ย3ปี ซึ่งอัตราผลตอบแทนเฉลี่ย3ปีขึ้นไปเนี่ยจะบ่งบอกอะไรคือบ่งบอกว่า1คือ ในเรื่องของผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขามีความสามารถมากน้อยเท่าไหร่นะครับในการบริหารให้กองทุนของเราเนี่ยเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งสมมุติเราลองมาดู ตรงกองตรงนี้นะครับที่โชว์ list ขึ้นมาลำดับ1เนี่ย 77% แต่พอเรามาดูนะครับในเรื่องของอัตราผลตอบแทนเฉลี่ย 3 ปีเนี่ยกลับกลายเป็นจริงๆแล้วเฉลี่ย 3 ปีเนี่ย แค่ 12 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับดังนั้นแล้วตรงนี้อาจจะเป็นภาพลวงตาคุณก็ได้คือสมมติ คุณใส่เงินเข้าไป 100,000 บาทโอ้โหคุณหวังว่าอีก 3 ปีเงินของคุณได้อัตราผลตอบแทน 50% 70% เงินของคุณจะกลายเป็นล้านหนึ่งแบบนี้นะครับมันก็ไม่ได้เนาะนะครับมันอาจจะทำให้แผนการเงินของคุณเนี่ยเคลื่อนได้ดังนั้นนะครับเรามาดูในเรื่องของ return เฉลี่ย 3 ปีตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่ง วิธีการคำนวณเนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับก็คือเขาก็จะเอา ราคาตั้งแต่เมื่อ 3 ปีที่แล้วกับราคาวันนี้มาคำนวณแล้วหาราคากลางนะครับคือปีนี้อาจจะดีมากปีก่อนแย่นะฮะปีนู้นแย่มากอ่ะแล้วมันก็ถัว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 กันไปแบบนี้นะครับคืออัตราผลตอบแทนโดยเฉลี่ยนะครับอ่ะซึ่งอันนี้เราลองมาดูกันนิดนึงแล้วกันว่าถ้า return เฉลี่ย 3 ปีกองไหนดีที่สุดนะครับถ้า 1 ปีเนี่ยเป็นกองนี้เนาะ Principal นะครับแล้วก็ ASP กอง 1 ถ้า 3 ปี เป็นกอง 1 UGG นะครับแล้วก็ KT เป็นกอง 1 นะครับอันนี้ก็เรียงลงมาตามลำดับนะครับซึ่งถ้าเราสังเกตเนี่ยคือพอ return 3 ปีเนี่ยหลายหลายกองเนี่ยให้อัตราผลตอบแทนดีที่สุดคือ 27% นะครับแล้วก็ 23 22 20 ไล่เรียงลงมานะครับแต่ถ้าคุณสังเกตคือกองเหล่านี้ กองเหล่านี้ที่ให้อัตราผลตอบแทนเฉลี่ย 3 ปีดีที่สุด แต่กลับกลายเป็น 1 ปีกลับกลายเป็น 1 ปีเขาก็ดูแบบว่าไม่ค่อยดึงดูดใจเราสักเท่าไหร่ถูกไหมอย่างเช่นกองแรกเนี่ยกองวันเนี่ย1ปีให้อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ 22% นะครับซึ่งหากเปรียบเทียบกับหลายกองเมื่อสักครู่นี้ที่ให้ 70% ให้ 50% เนี่ยก็ดูกองนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเนาะแต่ว่า 1 จุดที่น่าสนใจคือเขาให้อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ย3ปีถึง 27% ดีที่สุดในกองทุนหุ้นที่ผมสกรีนมาตอนนี้นะครับนี่ทีนี้มีข้อมูล 5 ปีด้วย 5 ปีเนี่ยให้อัตราผลตอบแทน 27% เหมือนกันนะครับก็แสดงว่า เขามีความสามารถสม่ำเสมอในการบริหารกองทุนเนี่ยให้มันเติบโตต่อเนื่องนะครับไม่ได้ดีหรือหวือหวาแค่บางปีนะครับทีนี้ลองมาดูกองที่2นะครับกองนี้เนี่ย3ปีให้อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ 27.31% นะครับก็น้อยกว่ากองแรกแบบนิดนึงนะครับแต่เรามาดู1ปี1ปีให้อัตราผลตอบแทนที่ดีกว่าคือ 38% นะครับแล้วก็ 5 ปีเป็น0ทำไมถึง 5 ปีเป็น0จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเขาติดลบนะครับแต่ว่าหลายๆกองที่ขึ้นข้อมูลแบบเป็น0แบบนี้นะครับก็คือเขาเพิ่งเปิดขึ้นมานะครับมันแบบว่าก็เลยไม่มีข้อมูลถึง 5 ปีนะครับก็มีข้อมูลให้ดูแค่ 3 ปี ดังนั้นสมมติดูแค่ 2 ลำดับแรกนะครับตรงนี้คุณก็อาจจะต้องวางแผนว่าเฮ้ยถ้าสมมติเงินก้อนนี้ของคุณนะครับคุณแบบว่ามีแผนระยะสั้นนะครับลงทุนแบบว่าไม่นานมากนะครับอันนี้คุณอาจจะเลือกกองที่ ให้อัตราผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา แล้วก็ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะครับ เราอาจจะไม่ต้องดูอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยแบบระยะยาวมากนะครับ ก็ไปดูในเรื่องของเทรนเพิ่มเติมนะครับ แต่หากใครที่อยากลงทุนแบบอีก 5 ปี อีก 10 ปีนะครับ เป็นการถือกองทุนเนี่ยแบบระยะยาว เก็บสะสมนะครับ บางคนอาจจะใช้สิทธิ์ลดหย่อนทางภาษีด้วย นะฮะหรือว่าบางคนก็คือเงินก้อนนี้เก็บไว้เพื่อใช้เป้าหมายระยะยาวเนี่ย อันเนี้ยส่วนตัวผมเนี่ยแนะนำให้ดู return ย้อนหลังแบบ 5 ปีขึ้นไปนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อเงินเราเก็บนาน เราต้องฝากเงินก้อนนี้ไว้กับกองทุนนี้ ไว้กับผู้จัดการกองทุนนี้ระยะเวลานาน ดังนั้นนะครับ คุณอาจจะต้องดูว่าเฮ้ย ความสามารถในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเขาสามารถสร้างอัตราผลตอบแทนที่ค่อนข้างดี รักษา performance ของกองทุนเนี่ยได้สม่ำเสมอนะครับ ก็น่าไว้วางใจที่เราจะไปลงทุนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งส่วนสำคัญนะครับ เราไม่สามารถดูเรื่องของ return 1 ปีอย่างเดียวได้ว่าเฮ้ยโอ้โห return 1 ปีได้ 77% ได้ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซื้อเลยซัดเลยนะฮะแบบนี้ก็ไม่ได้เนาะนะครับ ลองดูปัจจัยหลายหลายอย่างประกอบนะครับ ก็คือหนึ่งในนั้นเนี่ย ที่ผมแนะนำไปก็คือเรื่องของ return ย้อนหลัง คือต้องการอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยที่ค่อนข้างดี นะครับ อันนี้คือสิ่งแรก สิ่งที่2นะครับที่ผมอยากดูนะฮะแล้วผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปแกะดูด้วยนะครับ ก็คือก่อนที่คุณจะซื้อเนี่ยนะครับ ผมอยากให้คุณไปดูว่าเขาลงทุนอะไร อย่างเช่นกองแรกนี้นะครับอันนี้ผมกลับมาที่ return ดีที่สุดในรอบ 1 ปีนะครับ อย่างเช่นกอง Principal กองนี้นะครับมีไปลง Equity เวียดนามนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ชื่อของเขาก็จะบอกอยู่แล้วแหละนะครับ ว่าเขาเป็นกองทุนอะไร ไปลงทุนอะไรนะครับ อันนี้เราก็ สมมติถ้าคุณอยากลงทุนกองนี้นะครับ คุณก็อาจจะต้องไปดูว่าเฮ้ยเทรนเศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของการมองภาพกว้างมากขึ้นนะครับ เพื่อทำให้คุณเนี่ย เริ่มมองเห็นแล้วว่าเฮ้ย จริงๆแล้วเวียดนามเนี่ยมันยังมี gap ในการเติบโตได้อีกเยอะนะครับ ด้วยอย่างเช่นช่วงนี้นะครับ สถานการณ์โควิดเป็นยังไงบ้างในส่วนของตัวประเทศเวียดนาม ซึ่งถ้าโอเคมันเริ่มดีขึ้น เศรษฐกิจเขาก็น่าจะเริ่มฟื้นขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของการมองภาพใหญ่มากขึ้น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับถ้าแบบเป็นเบื้องต้นเลือกแบบเร็วๆ คุณสามารถดูได้จากชื่อหุ้นเนี่ยแหละนะครับ หรือว่าชื่อของกองทุนก็คือเขาไปลงทุนอะไรนะฮะ นะฮะอย่างเช่นอันนี้ ก็เป็น ASP นะครับ เป็น Asset Plus นะครับ ก็ไปลงทุนเวียดนามเหมือนกันนะครับอย่างเช่นกองนี้เป็นบัวหลวงนะครับ ขีดอินเดีย RMF นะครับ ก็ไปลงทุน หุ้นนะครับที่อยู่ในอินเดียเนาะนะครับ เป็นขนาดกลาง โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะบอกอยู่ในชื่อแล้วนะครับ ถ้าจะให้ดี เนื่องจากกองทุนหุ้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าความหลากหลายเขาอาจจะค่อนข้างเยอะเนาะคือมันเป็นหุ้นมันเป็น equity นี่แหละนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีแบบว่าไปลงทุนหุ้นต่างประเทศนะครับซึ่งมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ มองเศรษฐกิจต่างประเทศดีนะครับอยากไปลงทุนในต่างประเทศการซื้อผ่านกองทุนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกดังนั้นแล้วนะครับกองทุนที่อยู่ในระดับความเสี่ยงเลเวลที่6เนี่ยมันก็เลยค่อนข้างมีความหลากหลายนะครับมีทั้งลงทุน ในหุ้นบ้านเรา ลงทุนหุ้นต่างประเทศนะครับหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่อันนี้ก็อาจจะต้องไปดู detail ในแต่ละกองด้วยนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยคือเราลงทุนเราก็คาดหวังอัตราผลตอบแทนที่ดีแหละแต่ผมก็ไม่อยากให้คุณแบบว่าดูเสร็จปุ๊บเห็นอัตราผลตอบแทนเยอะๆแล้วจัดเลยนะครับลองไปดู detail ลองไปดูในเรื่องของอัตราผลตอบแทนเนี่ยโดยเฉลี่ยด้วยนะครับก็ถือว่าหลายหลายกองนะฮะ อย่างเช่นกองเนี้ย Tisco นะครับ Tisco Flexible Plus นะครับก็เป็น Asset Allocation ก็ถือว่าเป็นกองทุนที่อยู่ในระดับเลเวลที่ 6 เหมือนกันกองนี้นะครับให้อัตราผลตอบแทนที่ 58% ก็ถือว่าเยอะเลยถูกไหมในรอบ 1 ปีที่ผ่านมานะครับทีนี้ลองมาดู 3 ปี 5 ปี3 ปีให้ 22.87% 5 ปีให้ 17.27% นะครับก็ถือว่าเป็นกองทุนที่ โอเคในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยให้อัตราผลตอบแทนดีด้วยนะครับแล้วก็ ในช่วงอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยก็ถือว่าให้ค่อนข้างดีนะครับทีนี้นอกเหนือจากปัจจัยคือ เรื่องของปีนี้นะครับมันอาจจะเกิดจากกองทุนนี้ไปลงถูกที่ไปลงทุนถูกประเทศคือดูถูกเทรนด์นะครับคุณเลือกถูกเทรนด์อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับแต่อีกหนึ่งปัจจัยที่มันส่งผลทำให้ return 1ปีเนี่ยสูง peak ๆซึ่งหากเราดูตรงนี้นะครับหลายหลายกองเนี่ยคืออย่างเช่นกองแรกเนี่ยคือ ให้อัตราผลตอบแทน1ปีที่ 77% 3 ปีเฮ้ยทำไมเขาทำได้ 12% นะครับนอกเหนือจากเทรนด์ตามเศรษฐกิจแล้วนะครับเทรนด์ตามหุ้นที่เขาไปลงทุนแล้วจริงๆมันจะมีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเทรนด์ในเรื่องของราคานะครับอย่างเช่นสมมติ กองแรกเนี่ยนะครับอันนี้ผมเปิดแบบเร็วๆแล้วกันนะครับอย่างเช่นกองแรกเนี่ยคือ สมมตินะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงปี 61เนี่ยนะครับกองทุนของเขาเนี่ยราคาเนี่ยไหลลงมาต่อเนื่องนะครับไหลลงมาเรื่อยๆไหลลงมาเยอะนะครับราคาของหน่วยลงทุนเนี่ยลงมาเยอะพอปีนี้กลับตัวนะครับหรือว่าราคาเริ่มขึ้นเริ่มมีคนสนใจเข้ามาซื้อมากขึ้นนะครับเริ่มมี performance ดีขึ้นมันก็เลยทำให้ราคาของเขาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะซึ่งพอเราไปดูสัดส่วนครับผมของตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเลยดูแบบว่าเยอะมากๆ70กว่าเปอร์เซ็นต์หนึ่งในปัจจัยนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่ากองทุนนั้นในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานะครับหรือหลายๆปีก็แล้วเถอะนะฮะอันเนี้ยเขาลงมาค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งพอเขาลงมาเยอะ พอปีเนี้ยเขากลับตัวขึ้นมามันก็เลยทำให้สัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเราลองมาดูกองนี้ อย่างเช่นกองนี้นะครับ1ปีเนี่ยให้อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ 59% เนาะนะครับ3ปีให้อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ 23% นะครับเราลองมาดูกราฟกองนี้กัน อันนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับอันนี้ผมเปิดกราฟก็ยังไม่ต้องสนใจผมก็ได้เนาะนะครับแต่ว่าก็ดูนะฮะให้เห็นไอเดียนะครับเพราะว่าอันนี้จริงๆแล้วผมอยากให้ดูราคาของหน่วยลงทุนเขานะครับอย่างเช่นกองเนี้ยกองทุนวันนะครับก็สำหรับกองนี้เป็นกอง global equity นะครับซึ่งถ้าเราดูกราฟราคาเปรียบเทียบกับกองเมื่อสักครู่เนี่ย คือกองเมื่อสักครู่เนี่ยตั้งแต่ปี 60 61 เนี่ยราคาลงมาเรื่อยๆ พอปีนี้กลับตัวขึ้นเยอะ นะครับเริ่มย้อนกลับมาขึ้นเยอะคือเริ่มมี performance ดีขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้สัดส่วนเปอร์เซ็นต์เยอะแต่ถ้าอย่างดูกองทุนวันเนี่ยคือโอเคสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เขาอาจจะน้อยกว่า แต่ถ้าเราดูตั้งแต่ปี 60 เนี่ยคือกองทุนของเขาเนี่ยมีมูลค่าเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ปรับตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเหมือนกันที่บางครั้งแล้วเนี่ยเราอาจจะดูในเรื่องของเปอร์เซ็นต์1ปีอย่างเดียวไม่ได้นะครับก็ลองดูหลายๆปัจจัยประกอบแล้วกันนะครับคิดว่าคลิปนี้น่าจะพอได้ไอเดียเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกองทุนหุ้นก็ถือว่ามีหลากหลายกองเลยเนาะที่ให้อัตราผลตอบแทนมากกว่า 50% แต่ว่าการดูอัตราผลตอบแทนอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่พอนะครับเพราะว่าตรงนี้เราก็อาจจะต้องไปเจาะด้วยว่าเฮ้ยกองทุนนั้นเนี่ยที่เขาเติบโตให้อัตราผลตอบแทนเยอะๆเนี่ยคือเขาอาจจะมาถูกจังหวะหรือเปล่านะครับไปลงทุน ในต่างประเทศนะครับที่เศรษฐกิจนั้นเนี่ยเพิ่งเริ่มฟื้นหรือเปล่านะครับหรือว่าช่วงที่ผ่านมากองทุนนั้นเนี่ยราคาลงมาค่อนข้างเยอะเนาะช่วงนี้ปรับตัวขึ้นมามันก็เลยทำให้สัดส่วนผลตอบแทนเนี่ยเขาค่อนข้างดีนะครับดังนั้นแล้วดูเรื่องของอัตราผลตอบแทนแบบ1ปีที่หวือหวามากๆอย่างเดียวไม่ได้นะครับก็อาจจะต้องไปดูหลายๆปัจจัยประกอบนะครับก็คิดว่าน่าจะพอทำให้ได้ไอเดียบ้างเนาะสำหรับคนที่สนใจลงทุนในกองทุนหุ้นนะครับหรือว่าคนที่สนใจลงทุนในกองทุนหลายๆกองเนี่ยนะครับก็สามารถดูคลิปนี้นะครับหรือว่าไปดูคลิปเกี่ยวกับกองทุนย้อนหลังคลิปต่างๆได้นะครับแล้วก็คลิปนี้ถ้าเห็นคลิปนี้ดีเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิดนะครับแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วถ้ามีคำถามตรงไหนสงสัยอะไรอยากรู้เรื่องไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ถามนะครับที่ด้านล่างนี้ได้เนาะนะฮะหรือว่า inbox เข้ามาสอบถามนะครับที่แฟนเพจ Facebook ของ Lumpsum ก็ได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมยังอยู่ในเรื่องของกองทุนหุ้นนี่แหละนะครับเพราะว่า detail เขาค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเจาะค่อยๆแกะไปทีละ step ละกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ